สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับบิ๊กโจ๊กนะครับยื่นร้องเรียนตุลาการศาลปกครองนะครับ ไม่เป็นกลางนะครับปมคำสั่งให้ออกจากราชการนะครับก็ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับก็อันนี้ก็คือได้มีการไป ได้เห็นข่าวนะครับ ของมติชนออนไลน์นะครับก็อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขานะครับว่า พูดง่ายๆว่าก็ได้มีข่าวออกมานะครับว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการ เจ้าของสำนวนมีพฤติกรรมไม่เป็นกลาง ฝ่าฝืนหลักจริยธรรมปมคำสั่งให้ออกจากราชการนะครับจากกรณีนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับยื่นฟ้อง ต่อศาลปกครองสูงสุดนะครับกรณีคำสั่งให้ออกจากราชการมิชอบด้วยกฎหมายนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับยื่นร้องเรียนขอให้ประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับตรวจสอบและดำเนินการทางวินัยกับตุลาการเจ้าของสำนวนนะครับเนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมไม่เป็นกลางนะครับไม่ซื่อสัตย์ สุจริตนะครับฝ่าฝืนหลักจริยธรรมของตุลาการศาลปกครองอย่างร้ายแรงครับโดยตุลาการ เจ้าของสำนวนนะครับจงใจปฏิบัติหน้าที่ละเลยพยานหลักฐาน ฝ่ายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน นะครับโดยปราศจากความเป็นกลางมีอคติและกระทำโดยมิชอบรวมทั้งมีการสรุปข้อเท็จจริง เอนเอียงนะครับไม่เป็นกลาง เป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อจริยธรรม ของตุลาการศาลปกครองอย่างร้ายแรงนะครับแล้วก็ได้มีเป็นเอกสารนะครับ ที่ไปยื่นไว้นะครับของบิ๊กโจ๊กนะครับเดี๋ยวจะ เปิดให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับก็พูดง่ายๆว่าหลังจากที่บิ๊กโจ๊กนะครับก็ได้ห่างหายจาก สื่อข่าวไปนานนะครับห่างหายไปนานนะครับเกี่ยวกับคดีของบิ๊กโจ๊กนะครับ เพราะว่าได้มีการ เซ็นคำสั่งนะครับผบ.ตร.เซ็นคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กนะครับ ออก ไล่ออกจากราชการไปนะครับแล้วก็ล่าสุดจนมานะครับเกิด มี ข่าวออกมาอีกนะครับว่าเนี่ยได้ไปฟ้องนะครับ ได้มีการ พูดง่ายว่า เกี่ยวกับยื่นเรื่องร้องเรียนนะครับขอให้ประธานศาลปกครองสูงสุดครับตรวจสอบและดำเนินการทางวินัย กับตุลาการนะครับเจ้าของสำนวนเนื่องจากพบว่ามีพฤติกรรมไม่เป็นกลางนะครับไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ฝ่าฝืนหลักจริยธรรมของตุลาการศาลปกครองอย่างร้ายแรงนะครับมันก็เป็นการต่อสู้ของทางบิ๊กโจ๊กนะครับ ที่ เนื่องในจากที่ว่า คือตอนนี้ก็คือที่โดนให้ไล่ออกจากราชการไปนะครับก็อย่างว่านะครับก็กลัว ความไม่เป็นกลางนะครับเพราะว่าอย่างบิ๊กโจ๊กเนี่ย คือพูดง่ายๆว่า ท่านเนี่ยก็ยัง ได้มีการติดตามข่าวติดตามตลอดนะครับว่า ในทางคดีของตัวท่านเองนะครับว่า ยังไงเป็นกลางไหมนะครับ เป็นกลางไม่เป็นกลางนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าสำหรับทาง FC บิ๊กโจ๊กนะครับ ที่เข้ามาติดตามดูนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าชื่นชอบกันเป็นอย่างมากนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติดตามกันนะครับ แต่ในส่วนของทางคดีนะครับ ก็นะครับ ตอนนี้บิ๊กโจ๊กได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ พูดง่ายๆว่า จากการสอบวินัยร้ายแรงนะครับ แล้วก็คณะของสอบวินัยร้ายแรงมานะครับ ก็ ส่งให้ทางผบ.ตร.นะครับเซ็นคำสั่งนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดทางผบ.ตร.เซ็นคำสั่งเนี่ยคือพูดง่ายๆว่า บิ๊กโจ๊กก็พยายามจะบอกว่าคือ ก็เหมือนแบบไม่ เขาเรียกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมกับทางบิ๊กโจ๊กครับ มองว่า นะครับ เป็นคู่ขัดแย้งนะครับได้ผลประโยชน์นะครับ ในการ ขึ้นเป็นผบ.ตร.นะครับ ก็สู้กันด้วย หลักฐานด้วยการพยานหลักฐานนะครับ สู้กันด้วย เขาเรียกว่าอะไรระบบยุติธรรมนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับพูดง่ายๆก็ว่าตอนนี้ก็คือตามติดกันต่อไปนะครับ ว่า จะไปจบลงตรงไหนอะไรยังไงบิ๊กโจ๊กจะได้กลับมา เป็นรองผบ.ตร.ไหมนะครับ ก็ นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ